ถ้าถามว่าสตรีมเมอร์คนไหนกำลังมาแรงที่สุดในช่วงนี้ ชื่อของ ishowspeed ก็ต้องโผล่ขึ้นมาเป็นชื่อแรกๆอย่างแน่นอน เพราะว่าล่าสุดพ่อหนุ่มพลังงานล้นคนนี้ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกอีกครั้ง หลังจากที่เขาเดินทางมา livestream ในประเทศจีนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ถึงขั้นที่รัฐบาลจีนยังออกมาชื่นชม และยกย่องพี่สปีดของเรากันเลยทีเดียว วันนี้เราจะเลยพาทุกคนไปฟังกันว่า จุดเริ่มต้นของความไวรัลในครั้งนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน และมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วโปร 44 ของ Unleash ที่ลดแลกแจกหนักระดับเต็มที่ทั้งแบบกระปุกแล้วก็ซอง เพียงซื้อแบบครบเซตหรือจะแบบรสเดียวกันหมด 3 ซองเลยก็ลดทั่วหน้า อย่ารอช้ารีบมาจับจองกันได้เลยนะครับ วันนี้ถึง 5 เมษายนเท่านั้น ลิงก์อยู่ใน description เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตาม ishowspeed มาโดยตลอด ก็คงจะรู้ดีว่าหนึ่งในจุดเด่นของเขาก็คือการพาแฟนทั่วโลกออกเดินทางพร้อมกับ livestream สุดปั่นที่เต็มไปด้วยสีสันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การพบปะกับเหล่าแฟนคลับ หรือการสร้างโมเมนต์ไวรัลเอาไว้มากมาย โดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ แต่มันดันออกมาปังทุกครั้ง ก่อนหน้านี้ในประเทศไทยก็เคยเป็นหนึ่งในจุดหมายที่ ishowspeed ให้ความสนใจ และทริปนั้นก็ได้กลายเป็นไวรัลในบ้านเราแบบถล่มโซเชียลมีเดีย เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็จะมีแต่คอนเทนต์สุดปั่นมากมายรอพี่แกอยู่เสมอ จนกระทั่งในวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา สปีดก็กลับมาเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเขาโพสต์วิดีโอ teaser ใหม่ที่จัดเต็มทั้ง CG Effect และบรรยากาศสุดเวอร์วังอลังการตามสไตล์ เพื่อประกาศจุดหมายถัดไปของทัวร์รอบโลกในปีนี้ นั่นก็คือแดนมังกรอย่างประเทศจีนนั่นเอง โดยมีกำหนดเปิดทริปในวันที่ 24 มีนาคม จึงทำให้แฟนทั่วโลกรู้สึกเฝ้ารอคอยว่า ครั้งนี้พ่อหนุ่มสุดเกรียนของเราจะไปสร้างวีรกรรมสุดฮาอะไรเอาไว้บ้าง สปีดเนี่ยเดินทางมาถึงประเทศจีน โดยเริ่มต้นจากที่เซี่ยงไฮ้เมืองหลวงของประเทศ โดยวันนั้นเขาก็ไลฟ์ยิงยาวแบบไม่พักเลยนานกว่า 6 ชั่วโมง จนไปถึงการลองนั่งรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ของจีน ที่บอกกันว่าเร็วกว่า Lamborghini ของ ishowspeed ซะอีก ทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้งจนไปไม่เป็นเลยทีเดียว ยังไม่พอ ishowspeed ยังได้ไปดวลปิงปองพนันกับดาราและนักร้องชื่อดัง อย่างแจ็คสันหวังอีกด้วย ผลก็คือสปีดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และต้องเสียเดิมพันนั่นก็คือการยอมให้แจ็คสันเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ของเขาที่อยู่ในไมอามี่ได้1วัน เรื่องกินเอง ishowspeed ก็ไม่น้อยหน้า ตระเวนกินแหลกไม่เว้นตั้งแต่ KFC ของประเทศจีนไปจนถึงเกี๊ยวและราเมงแบบท้องถิ่น ตามมาด้วยการไปดูโชว์งิ้วเปลี่ยนหน้าที่ทำเอา ishowspeed ถึงกับตาโตและถามกลางไลฟ์ว่า พวกหน้ากากพวกนี้เนี่ยมันทำงานยังไง ขณะที่แฟนๆบนโซเชียลก็ร่วมคอมเมนต์กันอย่างตื่นเต้น นอกจากนี้ ishowspeed ได้เปิดเผยออกมาอีกด้วยว่า เขากำลังให้ทีมงานติดต่อไปหาแจ็คกี้ชานหรือว่าเฉินหลงเพื่อมาร่วมไลฟ์ของเขาอย่างจริงจัง เพราะว่าสำหรับสปีดแล้วการได้พบกับเฉินหลงนั้นเหมือนว่าตัวเองได้เจอกับราชาแห่งแดนมังกรเลยก็ว่าได้ สปีดเล่าให้ฟังว่าเขาเติบโตมากับหนังทุกเรื่องในฝั่งตะวันตกที่เฉินหลงเล่น แม้แต่เสียงพากย์ของกังฟูแพนด้าเขาก็ตามไปสนับสนุน เรียกได้ว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับเฉินหลงนั้น คือแรงบันดาลใจสำคัญของเขาเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ก็คือโอกาสทองที่สปีดจะได้ร่วมงานกับเขาคนนี้นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการคอนเฟิร์มวันเวลาที่แน่ชัด แต่เพียงแค่การที่สปีดประกาศออกมาแบบนี้ มันก็ทำให้แฟนรู้สึกฮือฮากันสุดๆ เพราะมันไม่ใช่แค่การเจอดาราดังเท่านั้น แต่มันคือการรวมพลังของ 2 ตัวตนที่มีอิทธิพลมากๆ คนหนึ่งคือเจ้าพ่อหนังแอคชั่นที่ดังที่สุด และอีกคนก็คือยูทูบเบอร์ที่บ้าพลังที่สุดแห่งยุค หลายคนจึงบอกตรงกันว่าเนี่ยจะเป็นการพบปะกันที่น่าสนใจมากๆ ที่สำคัญก็คือเพียงแค่วันแรกที่ishowspeed มาไลฟ์ในประเทศจีน ความนิยมของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และยอดผู้ติดตามของเขาก็พุ่งทะยานขึ้นมาแตะ 37 ล้านคนไปได้แบบสบายๆ แถมสปีดก็ฉลองกับแฟนคลับรอบๆตัวของเขาในช่วงเวลานั้นพร้อมกับตีลังกาโชว์ไปหนึ่งตลบ โดยนักวิชาการคนหนึ่งของประเทศจีนก็มองว่าทัวร์ครั้งนี้ของสปีดถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า คนรุ่นใหม่ทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกานั้นกำลังเปิดใจเรียนรู้และเข้าใจจีนผ่านช่องทางใหม่ที่ต่างไปจากภาพจำในข่าว หรือว่าโฆษณาชวนเชื่อ เขายังเสริมอีกด้วยว่าการที่สปีดเป็นชาวอเมริกัน แต่ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่น และสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับชาวจีนแบบนี้ ถือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงเจตจำนงของผู้คนทั้งสองประเทศ ที่อยากจะสื่อสารกันโดยไม่สนใจความแตกต่างทางการเมือง และไม่ใช่แค่แฟนๆชาวต่างชาติเท่านั้นที่รู้สึกชื่นชอบคอนเทนต์ของสปีด เพราะว่าฝั่งของชาวเน็ตจีนเองนั้นก็พร้อมใจกันรับขวัญสปีดเข้าสู่โซเชียลมีเดียจีนกันอย่างอบอุ่น ชนิดที่เรียกว่าไม่ได้เพียงแค่เป็นแขกบ้านแขกเมืองเท่านั้น แต่ตอนนี้สปีดได้กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมไปแล้ว หนึ่งในสิ่งที่ชาวเน็ตจีนตั้งให้สปีดก็คือฉายาสุดปั่นที่ว่าเจี้ยคังเกอร์ ซึ่งแปลตรงตัวออกมาได้ว่า พี่ชายไฮเปอร์ไทรอยด์ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ได้หมายความตามตัวอักษร แต่เป็นการล้อเขาแบบเอ็นดู บวกกับพลังงานล้นๆของสปีด ด้วยชื่อเล่นอันนี้เองถึงกระถูกนำเอาไปใช้ใส่ในชื่อบัญชีทางการของเขาบนแพลตฟอร์มจีนอย่างบิลลี่บิลลี่แล้วด้วย ไม่เพียงเท่านั้นคลิปจากไลฟ์ของเขาในเซี่ยงไฮ้และปักกิ่งตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ก็ขึ้นไปอยู่บนเทรนด์เวยปอหลายหัวข้อด้วยกัน และมีอันหนึ่งที่ขึ้นไปติดอันดับ 2 ของเทรนด์เลยด้วยซ้ำเรียกได้ว่ามาแรงจริง ๆ นอกเหนือจากความบันเทิงแล้ว สิ่งที่แฟนๆชาวจีนพูดถึงกันมากที่สุด ก็คือความรู้สึกภาคภูมิใจที่มีอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกอย่างสปีดมาทำคอนเทนต์ที่แสดงให้เห็นว่าประเทศจีนนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวต่างชาติคิด แถมกระแสเนี่ยมันก็ยิ่งแรงขึ้นในช่วงที่จีนกำลังเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยว และออกมาตรการยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศ ดังนั้นการที่สปีดมาเยือนพร้อมกับฐานผู้ชมระดับโลก ก็เท่ากับว่าเขากำลังกลายเป็นสื่อกลางที่ส่งพลังให้กับประเทศนี้แบบไม่ได้ตั้งใจอีกด้วย ที่ได้ช่วยขยายภาพลักษณ์ใหม่ของจีนสู่สายตาชาวโลกนั่นเอง ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือตามรายงานของ South China Morning Post เมื่อวันที่ 27 มีนาคม รัฐบาลจีนได้ออกมาชื่นชมสปีด โดยยกย่องว่าเขาได้ส่งเสริมความสัมพันธ์เชิงบวก ระหว่างจีนกับสหรัฐในช่วงเวลาที่ตึงเครียด พร้อมทั้งชื่นชมการที่เขานำเสนอภาพลักษณ์ของจีนในแบบที่เข้าถึงง่าย เป็นธรรมชาติ และเต็มไปด้วยพลังชีวิต ผ่านสายตาของคนต่างชาติ ยิ่งไปกว่านั้น สื่อรัฐของจีนเองก็ยังออกมาร่วมกันยกย่องไลฟ์ของสปีดที่มียอดผู้ชมกระฉูดไปทั้งประเทศ พร้อมกับหยิบยกโมเมนต์ขำขัน และจริงใจของเขากับแฟนๆชาวจีนมาเป็นตัวอย่างของพลังการสื่อสารโดยไร้กำแพงภาษาและวัฒนธรรมอีกด้วย ชาวเน็ตก็เลยแซวกันว่าการมาเยือนประเทศจีนในครั้งนี้ของสปีดเหมือนกับเป็นสะพานสานความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเบื้องหลังความปังของทัวร์จีนในครั้งนี้ของ ishowspeed อาจมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า จนเกิดเป็นการตั้งคำถามว่าเขาอาจจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะจริงไหม ก็ดูสิถึงขนาดที่สื่อของรัฐต่างพากันออกมาชื่นชมและยกย่องสปีดกันขนาดนี้ ให้คิดไปในทางนี้ได้ มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นี่นา แต่ข้อสงสัยเหล่านั้นก็ถูกหักล้างอย่างรวดเร็วจากสลิปหนึ่งในทีมงานคนสนิทและตากล้องประจำตัวของสปีดที่ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียแบบตรงไปตรงมาว่าสปีดเนี่ยไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลจีนแม้แต่หยวนเดียว เขายืนยันว่าทั้งหมดเป็นทุนส่วนตัวล้วนๆที่สปีดลงทุนเดินทางมาเอง ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้ว ทัวร์ครั้งนี้อาจจบลงด้วยการขาดทุนในแง่รายได้จาก livestream ของสปีดด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเขาก็ยังเสริมอีกว่า ถึงแม้ว่ารายได้จากการไลฟ์ในครั้งนี้อาจจะไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่เสียไป แต่ในแง่ของอิทธิพลและการเติบโตของแบรนด์ เรียกได้ว่ามหาศาลและเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า แต่ความร้อนแรงของสปีดก็ต้องสะดุดลงเล็กน้อย เพราะดันเกิดดราม่าที่ไม่มีใครคาดคิด ในวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา โดยระหว่างที่สปีดกำลังไลฟ์อยู่ในเมืองเฉิงตู จู่ๆก็มีแฟนคลับหญิงคนหนึ่งโผล่เข้ามาในไลฟ์ โดยเธอใส่ชุดคอสเพลย์เป็นน้องโมโมอิจากเกม Blue Archive เพื่อเข้ามาหาสปีดและพูดประโยคภาษาอังกฤษที่มีเนื้อหาเหยียดผิวอย่างรุนแรง และสร้างความตกใจให้กับผู้ชมทั่วโลกทันที ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนก่อนเลยว่ามีมเหยียดของน้องโมโมอิจากเกม Blue Archive นั้น มันเป็นไวรัลอยู่ในวงการเกมมานานแล้ว และคนในด้อมส่วนใหญ่ก็รู้จักกันเป็นอย่างดี หลายคนก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไลฟ์ของสปีดนั้น อาจเป็นแค่การเล่นมุกตามมีมในเน็ตเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร แต่ปัญหาก็คือแฟนคลับของสปีดนั้นไม่ได้มีแค่ชาวเกมเมอร์ เพราะว่าชาวเน็ตบางส่วนที่ไม่ได้ get มุกอะไรแบบนี้ พอได้ยินคำพูดเข้าไป พวกเขาก็มองว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลก และถือเป็นการเหยียดกันซึ่งหน้า หลังจากนั้นไม่นานคลิปดังกล่าวก็ถูกตัดช่วงสำคัญออกมาแชร์บน Reddit พร้อมกันนั้นก็เริ่มเกิดกระแสล่าแม่มดขึ้นมา หลายคนพยายามตามหาให้ได้ว่าสาวที่อยู่ในคลิปคนนี้คือใคร และกระแสล่าแม่มดในครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรงไปหาคอสเพลเยอร์สาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชิสุซึ่งเธอก็โดนหางเลขไปด้วย เนื่องจากเธอมักจะแต่งคอสเพลย์เป็นตัวละครจาก Blue Archive อยู่เป็นประจำ ซึ่งไม่รู้ว่าชาวเน็ตกลุ่มนี้เอาชื่อของเธอมาจากไหน ถึงได้พาทัวร์มาถล่มใส่คอสเพลเยอร์สาวคนนี้กันยับยับ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วชิสุเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลยแม้แต่น้อย เธอไม่เคยไปประเทศจีนและก็ไม่เคยเจอกับสปีดเลยด้วยซ้ำ แต่เพียงแค่เพราะว่าเธอมีหน้าตาคล้ายกับสาวในคลิป และเคยคอสเพลย์เป็นตัวละครเดียวกันก็แค่นั้น เธอกลับกลายเป็นเหยื่อของความเข้าใจผิดที่โดนถล่มทั้งในคอมเมนต์ทั้งข้อความข่มขู่สารพัด แน่นอนว่าเรื่องนี้มันก็หนักขึ้น ถึงขั้นที่ชิสุต้องออกโพสต์ชี้แจงแบบละเอียดยิบ เพื่อบอกว่าเธอนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือคนในคลิป พร้อมทั้งประณามพฤติกรรมนั้นว่าไม่เหมาะสม และทำให้ชุมชน Blue Archive เสื่อมเสีย ซึ่งเรื่องนี้ก็กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระแสดราม่าในครั้งนี้เนี่ยมันจะไปจบลงที่ตรงไหน และจากที่เรากำลังทำคลิปอยู่นั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากทางสปีดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาช่วยชี้แจงยังไงหรือไม่ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้คลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ